ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน เนี่ยอย่าพอเที่ยงคืนกูเดินเลย
ต่อคิวอะ ใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ 575งวดนี้นะครับ
วันนี้จ้า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้ข่าวว่าเจ๊แขกมาที่ PTT Park Mall แถวบ้านผมนะครับ ผมก็เลย เตรียมดอกไม้นะครับผมมาให้เจ๊แขกนี่เด็ดจากที่บ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ๊แขกอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
นี่ เรากำลังรอเจ๊แขกอยู่ในร้านนะคะ
ไปกันต่อจ้า
จานจอแล้ว
ได้ค่ะถ้าคุณผู้ชายพร้อมไม่ต้องไปไหน
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
พอดีแฟนบอกว่ามา
เจอเจ๊แขก
ดอกทองอ๋อ เน็บผู้ชายให้ก็ต้องเน็บหมูจ้า
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ แสงนั่นหน่อยนะ1 2นะคะ
เสร็จแล้วครับภารกิจเก็บดอกไม้ให้เจ๊แขก
บาย เดี๋ยวดูร้านนี่นี่ก่อนเดี๋ยว
น้องถึงคิวพี่ยัง เหลืออีกกี่คิว
ตอนนี้ไม่รู้ เท่าไหร่แล้วนะคะ
450
450ตอนนี้575จ้า
เข้าไปบ้าน2 ชั่วโมง
ของอร่อยค่ะ
ปิดกี่ทุ่มอะครับ ปิด5 ทุ่มนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปธุระแล้วผมกลับมาก็มารับได้เนาะ
อ๋อ5 ทุ่มงั้นได้ ได้เนอะถ้าเลยไม่เป็นไรเนอะค่อยมารับนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณ
นี่ค่ะคนยืนรอนะคะที่ร้านเจ๊แขกนะคะ นี่นะคะ รอคิวนะคะ
ฝาหม้อเปิดแล้วฝาหม้อเปิดแล้วครับ
อ๋อ ฮะ อ๋อนี่
เดือดปุดๆเลย
นะคะ
หน้าฟักทอง
แน่นๆจ้า อันนี้เมาคิวตั้งแต่ตอนบ่ายสองใช่ไหม
12 เบอร์เอาไปเลี้ยงปลาหน้าวัดเหรอซื้อ10 กล่อง
<laughs>
40 กล่อง ซื้อเหมือนให้กูโดนกระทืบถ้าผู้ชายเคอรี่ไม่ได้ทุกอย่างก็จะไม่จบ
แต่ถึงคิวฉันแล้ว
เธอมันคือคิวย้อน
ฉันมารอตีสอง
เธอไม่มีสิทธิ์พูด
อันนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะ
เธอมีแค่มดลูกให้กระดองไปก่อนหนู ให้พี่คนหนึ่งด้วยก่อนเราค่อยทำคิวเธอไม่งั้นพี่ก็จะรอนานมันน่ารำคาญ รำคาญพวกเนี้ย
1 2 3 1 2 3 ได้แล้ว
เป็นคนชลบุรีเหรอคะ
ฮัลโหล
อีกทีเขายังไม่ได้เดี๋ยวนะ
ก็ต้องมีกันบ้างเสี่ยวๆเศร้าๆอ่ะ
ยิ้มหน่อยครับ
อะไรนะคะ
มารับของยิ้มหน่อยครับ
ฮัลโหล
เออเดี๋ยวนะ
ว่า
นี่
ยังรออยู่
ลิซ่าอกไส้เขา
โอ้โห
เลย
ยังน่ารักนะภาษาอะไรก็ช่าง
ยังรออยู่เลย
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้า
สวยไหม
นี่
ไม่ได้พลาดพิงบอกว่าลิซ่าน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ซื้อที่50 กล่อง ก็ไม่อร่อย แหมเข้าข้างเพื่อนตอนแหลแล้วหนึ่งสวยมากสู สวยที่สุดสวยที่สุดในบางพีเลยจ้า เอาจ้าแม่ตาดมากวัสัน ได้ไปกี่เรียงวันนี้
ลูกสะใภ้
เท่าไหร่
อ่ะ
โอ้ธรรมดาพี่เพิ่ง528
อ๋อนี่5:28เหรอใช่
เมื่อคืนตี 2ค่ะสู
<laughs> เดี๋ยวที่สอง
วันนี้ต้องใส่จะกลับบ้านไปถึงก็สว่างเลยตาโต
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่ PTT Park Mall นะครับผมแถวบ้านผมเองครับ พอดี เจ๊แขกแหกปากแกมาแหกปาก อยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยเนี่ยครับต้อง เนี่ยมานั่งรอคิวก็เอาเก้าอี้มาครับผม
มาตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะ <laughs> รอคิว
ก็ตอนนี้ 5 ทุ่มนะครับไม่
อ่ะไปจ้า มากันอีกรอบนึง <laughs> เพื่อนๆ ตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้คิวกัน กี่โมงนะคะ อันนี้คิวนะคะ อันนี้ได้มาตั้งแต่ตอนบ่าย แล้วก็ เดี๋ยวเราดูว่า อันนี้เรามารอบนึงแล้วนะคะ นะคะ ดูครับคนเขา อ๋อนี่ได้ใส่นี้แล้วเห็นไหม
แล้วเหรอ
อ๋อนี่ไงฮะ
แม่งแค่เท่าไหร่ก็ไม่ยุบแค่เท่าไหร่ก็ไม่ยุบแล้ววันเนี้ย
คิว <laughs> เยอะนะ อันนี้คิวเท่าไหร่แล้วนะคะ
ตอนนี้เคลียร์คิวค้างอีก2คิวครับแล้วใครก่อน 600ยืนรอได้เลยครับพี่
คะ อ๋อ อ๋อโอเคครับ
คิวค้างอีก2คิวนะครับใครถือระหว่าง570นะครับพี่เดินมารอข้างหน้าได้เลยครับ
อ๋อเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
บอกเฉยๆบอกเฉยๆ
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อะไรนะคะ อ๋ออยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
<laughs> นี่จ้ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงกูบอกหมดนะเนี่ยแต่เป็นผู้ชายกูก็เลยบอกมี
<laughs>
ว้าว700เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะเมื่อคืนตี 2กว่า
โอ้
ถ้าเขาไม่เชื่อกูนะเหมือนกูตอแหลมากเลยอ่ะ เอาสิว่าวันนี้เราจะสู้สู่จะอยู่ได้ถึงตีอะไร
เนาะ
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้คิวที่570ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวประมาณตี
อ๋อ 570
1 เดี๋ยวผมมาเอาอีกรอบ
เดี๋ยวหนูเดินมาได้เลยจ้า
อ่ะ570ใกล้แล้วจ้า
โอเค อันนี้ร้านไอ้นี่นี่ว่า
ของผม568ครับ
อะไรนะคะ เดี๋ยวรอต่อชุดนี้เลยครับพี่แป๊บเดียวหาคิวตั้งแต่เมื่อวาน โอ้
<laughs> ต่อคิวอ่ะ ใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
คืออยาก
575งวดนี้นะครับ
ถ้าสมมติว่า
<laughs> วันนี้จ้า
ไปไวๆ ไป
วันนี้
บอกเลยว่า
แข่งกัน
ขนมครกเจ๊แขกครับ
เดี๋ยวผมไปนั่งรอ
ฮะ อ๋อ มาจริง
แปลกเลย
ขอนะคะ
คุณหลวงพี่นั่งข้างบนเลยค่ะเดี๋ยวหนูนั่งล่างเนี่ย
อันไหน อ๋อขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะคะโอ้ยขอบคุณมากนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ
ตรงไหลด้วยมันจะเป็นเมียกู
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้โห
ลูกค้าคือพระเจ้าเนี่ยใครเชื่อกูยังเนี่ย
<laughs> รอได้ค่ะตั้งแต่บ่าย 2ก็ยังรอค่ะ <laughs> โอ้ยนั่งรอเลยขอบคุณค่ะ <laughs> มาละ
ไม่มา
รักเรารอไปเหอะวันนี้
<laughs> รอจ้า
ให้ได้กินก็ถือว่าโชคดี
นี่ไงรอ <laughs> รอเจ๊แขกจ้า
นี่กูมารออะไรเนี่ยต้อง
ไปแล้ว
3-4 ชั่วโมง
<laughs> เดี๋ยวนอนรอนี่อ่ะ
ดีที่เมียผัวพี่ยังเข้าใจนะถ้าเป็นผัวหนูกระทืบแล้วค่ะ
อ๋อนี่รู้
ตาย
ทะเลาะกันไม่รอบ
เนี่ยพูดได้เหมือนหนู
<laughs> รอไหนวัน
ปิดเนาะแต่หนูก็เฉยๆเลยเจ๊คือไม่ชัดเจน
ทะเลาะกันไม่รอบ
เนี่ยอย่าพอเที่ยงคืนกูเดินเลย
นี่เที่ยงแล้วค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ แบกเก้าอี้กลับ
S DJ.
เย้ได้แล้วนะคะ ขนมครกเจ๊แขกแหกปากนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราซื้อกล่องละ 50 บาทนะคะ มีกี่ชิ้นเอ่ยแน่ๆลองแล้วหลังจากที่รอคอยมานานแสนนาน <laughs> นะคะเขาว่าไส้ทะลักจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะ จะมีไส้มัน ม่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ฟักทอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้ข้าวโพด แล้วก็ ไฮไลท์สุดๆ จุดเด่นของเขาก็คือไส้ มะพร้าวอ่อนนี่ อุ้ย คือ เอ๊ะ นี่มันไส้เผือกนี่ นี่ไส้เผือก อ่ะแล้วมะพร้าวไปไหนอ๋อนี่มะพร้าวอยู่นี่ นี่ไฮไลท์มะพร้าวอยู่นี่ เริ่มจะเบลอแล้วเพราะดึกค่ะ ดึกมากตอนนี้ก็นู่นนะ
บอกหยิบ
ได้มาแล้วนะคะ นี่ มาลองชิมกันดูโอ้โห จะได้เห็นนะ นี่ต้องวางนะจ๊ะ โอ้โหนี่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 ลองดูนะ ให้ข้าวโพด หอมกะทิ อร่อย กรอบอ๋อ โอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยววางก่อน บ๊ายบาย